วันนี้นะครับเรามาคุยกันตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าตอนเราอยู่ในห้องเรียน หรือกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแบบที่ แบบโดนอยู่ในห้องอ่ะโดนอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องตั้งใจอะไรเงี้ยแต่แต่ละคนน่ะ เขาไม่ได้นั่งเฉยๆแน่นอน มาดูกันเลยว่าแต่ละคนแตกต่างกันอย่างไรนะครับไดนาโมเป็นคนที่มีความดุกดิกวุกวิกอยู่แล้วดังนั้นแหละครับขณะที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ สิ่งที่อาจจะมีก็คือเป็นทำอะไรได้บ้าง วาดเล่น ซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเขามีความสามารถพิเศษคือเขาสามารถวาดเล่นได้ ถ้าเรื่องนั้นเขาอยากสนใจเขาจะกลับมาสนใจทันที แต่ถ้าเรื่องนั้นมันน่าเบื่อ ต้องยอมรับเลยครับว่าเขาจะหลุดออกจากโลกนี้ไปเลยไปอยู่อีกโลกหนึ่งของเขานะครับ และอีกอันหนึ่งที่เขามักจะเป็นกันก็คือหลับครับ ส่วนคนที่เป็นเบลสครับเบลสจะเป็นยังไง เมื่อเวลาที่อยู่ในห้องเรียนครับ เขาก็จะอยากคุยครับนะอยากคุยเล่นอยากพูดคุย สิ่งสำคัญก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเบลสอยู่ในห้องเรียนแล้วโดนห้ามคุยห้ามคุยห้ามคุย ก็จะนั่งอยู่นั่นแหละแต่ว่านั่งแล้วมันอึดอัดไม่สนุกเลยอยากออกไปข้างนอกก็จะเริ่มเหม่อ ไม่อยากเป็นไม่อยากเรียนแล้วเนาะส่วนเทมโปครับบอกเลยในห้องเรียนเทมโปเนี่ยอันเนี้ยเขาตั้งใจจดคุณครูครับหลายๆคนมักจะบอกว่าฟังก่อนอย่าเพิ่งจดแต่คนที่เป็นเทมโปส่วนมากแล้ว ขอจดไปด้วยฟังไปด้วยได้ไหมเพราะสิ่งที่เขาเรียนรู้มันต้องมีการเรียบเรียงนะครับขอแค่อย่าลบเร็วหรืออย่าเปลี่ยนเรื่องไปเร็วเกินไปเทมโปจะตามไปได้อยู่แล้วเขาจะตั้งใจจดนะครับเพื่อจะได้เข้าใจเนื้อหานะส่วนสตีลครับคนที่เป็นสตีลสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรกับในห้องเรียนเนาะเขาก็จะตั้งใจเรียนตั้งคำถามจะให้เขาเข้าใจบทเรียนได้ดีๆเนี่ยเมื่อเขาตั้งคำถามครับเขาจะมีคำถามแปลกๆประเด็นคือคุณครูอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเธอคิดเรื่องนี้มาได้อย่างไรเขาจะตั้งใจครับแล้วก็ตั้งคำถามมาเรื่อยๆเลยและนี่คือสไตล์ของสตีลนั่นเองสี่สหายแต่ละคน มีความแตกต่างกันแบบนี้ถ้าต้องนั่งนิ่งๆในห้องสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของในห้องเรียนเป็นแบบนี้นั่นเองไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ